สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มา อีกรอบหนึ่งยามมื้อแลงของ วันที่แปดเนาะครับเนาะ นี่มาแสดงความยินดีนำหัวหน้าเพิ่นติดมาแรงเนาะครับติดสองมาแรง อ๊าด อยู่นำกันมาห้องก็สิพอให้เด้ หลายปีแล้วดีดับแล้วเพิ่นเฮ็ดซิงเกิลนี่ถือว่าปังมากเนาะครับพี่น้อง ถือว่าสุดยอดเลยครับ พี่น้องก็สิฮู้จักทั่วประเทศไทยแล้วล่ะเดี๋ยวนี้ คือปล่อยมือเดียวนี่ทั่วประเทศไทยนี่ได้ยินเขาหูชินตาชินหู แม้แต่เล็กน้อยนำโรงเรียนเขาก็ชินหูแล้วครับจบแบกเท่ๆเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์หัวหน้า มื้อนี้เนาะครับเนาะสัมภาษณ์หัวหน้าอยู่ทางโดมเพิ่นก็ ขอแสดงความยินดีนำเพิ่นนำเนาะครับพี่น้อง อ่ะไปนำหากันวันนี้ได้นั่งยืนอยู่นี่แหละ สวัสดีบอสสวัสดีครับหัวหน้านี
คร่ับ
อ่ายินดีด้วยโอ้สวัสดีครับเนี่ยป๊าดมานี่ไหม
ไงลี่ วางเลย
เบิ้ง เบิ้งฟังเดี๋ยวเบิ้งรุ่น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 
บ่ทันได้นอนเท่าเดี๋ยวนี้อยู่
นี่ครับพี่น้องก็คือยินดีนำหัวหน้าที่ว่าติดมาแรงติดสองมาแรงเนี่ย
โอ้เหลือเชื่อเนาะไงลี่บ่
ว้า
บ่คิดว่าสิมีมือนี้ไหม
เนาะบ่คิดดิแต่ว่าอยู่นำกันมาก็บ่ทันได้พอจักเที่ยเด้เนาะพี่น้องโอ้
แล้วก็ เนาะ โอ้ยตั้งแต่โอ้ย
เนาะแต่ว่าจักปีจักศาสตร์แล้วเนาะอยู่นำกันเนาะ อ๋อดีใจ
ตอนนี้อันดับสองในประเทศไทย
สองอันดับสองในประเทศไทยครับ
แม่นครับแล้วก็ หนึ่งมาแรงเป็นนั่นของมันนั่นนั่น คลิปหมอปลา
อืม
รัตนา เดี๋ยวรอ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 พี่น้องดันซอยกันแช่ซอยกัน
อืมนั่นอืม นี่ แต่ว่าของ
โมเมนเพลงแต่ว่าเพลงมันมีการฟังซ้ำนี่สิบชั่วโมงจะห้าแสนแล้วเอามีโอกาสมาก
เนี่ย เอาสี่ห้าแสนเลยบ่
แม้นจะห้าแสนแล้วสี่แสนเก้าแล้วนี่โอ้โหแบบ
อืมนี่ครับพี่น้อง
นุ่มโจเมื่อวานตั้งเป้าไว้ว่า ถ้าเพลงสีดังอีหลีเนาะเพราะว่าคือตอนนี้มันมันมันก่อนที่เราจะปล่อยเพลงมันเกลื่อน
อืม เออ
TikTok มาก
แมน
คือหนึ่งวันห้าแสนวิวนี่ก็ซ้ำเพลงดังแล้ว
เนาะ
ตอนนี้สิบชั่วโมงเองจะห้าแสนแล้ว
สิบชั่วโมงเอาถ้าแต่ครบหนึ่งวัดเนี่ยแต่ว่าถ้าครบยี่สิบสี่นี่เหรอ
โอ้โหแบบ
ถ้ายี่สิบสี่มันจะ
สมกับพี่น้องรอคอยแล้ว เมืองพี่น้อง
อืม
หนึ่งหมื่นกว่าคอมเมนต์อ่ะ มึง
อืมมันนี่จะเตียนมันก็เมียนไปอ่าก็ไป
ปาดเป็นผู้ใดเนี่ยไอ้ปล่อยไฟก็ไม่เมนผู้ใดเนี่ยผู้ใดบักหลายทั้งช่องใหญ่ๆทั้งช่องไอ้นี่ช่องดูฮี่ผู้ใดเนี่ยเมบักหลายไม่ถึงว่าช่องดังๆลัก
เออ เออ คือมีแต่ช่องทางหลัก YouTube ในประเทศไทย
ๆแม่นไอ้อีทโปงล่างเห็นว่านี่เก่งสยามโอ้หลายมีแต่แบบแบบ
อืมนั่น คนน่ะ
แล้วก็ว่ามิ่นให้กำลังใจ
สุดยอดครับพี่น้องดีใจน้ำมันนาเล่าให้กัน
บ่คิดบ่ฝันอย่างนี้ลี่
แอบ น้ำตาซึมเหมือนกันล่ะ
เจ้าดีใจบ่ทีครับรถนี้
แอบน้ำตาซึมเอ้าฟังได้ว่าแอบน้ำตาซึมเพราะหยังคือหนึ่ง พ่อพ่อเฮามีอีหยังก็สร้างที่เฮาเฮ็ดมาแล้วมาภูมิใจเฮาแอบน้ำตาซึมย้อนคือฮอดพ่อใหญ่เฮา
อืม
คือฮอดพ่อใหญ่ตลอด
โอ้ไห้มาแล้ว
เอาอีหลีเด้จนบ่อยากเว้าบ่อยากเว้าดอกคันเว้ามันแล้วมันน้ำตาสิซึมก็คือหนึ่ง
ผมไห้มาแล้วน้ำตาไหลมาแล้วเห็น เห็นรูปเล่าโอ้
ด้วยความอิหยังแล้วจนว่าอ้าวป้าพ่อใหญ่ยามจังซี่เจ้าก็จะให้เจ้าอยู่เห็นเด้
เนาะ
อยากให้เจ้าอยู่เห็นเด้อิหยังก็เกิดขึ้นมาขึ้นมาช่วงนี้อันนั้นอันนี้เห็นอันนั้นอันนี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเราสิเป็นคนแบบที่ว่าถ้าเห็น
อืม โอ้ยเสร็จแล้วอยู่นี่โทรไปหาบอกว่าเนี่ยอุ้ย
เนาะ โอ้ยเนาะ
นุ่มโจนี่นี่อุ้ยเต้น
เราที่เป็นคนจังซั่นไหมคนกระตือรือร้นหรือคนแบบภูมิใจเราที่อู้ย
อืม
ป่านนี้เราอยู่จังไดก็สาธุเด้อพ่อเอ้ยเจ้า
แต่ว่าก็ดีนี่ก็คือมื้อเช้าก็ไปขอพร
อืม เออนั่นล่ะ
น้ำแม่น้ำไอ
อืม
ไอ้มวยไอ้ทุกคนนั่นแหละก็ขอพรน้ำกัน
นั่นล่ะ
ก็บ่คิดว่าสิมาแบบนี้เลย
เอาก็บ่ได้เคยคิดว่าดิ
บ่บ่คิดว่าเพราะว่าเฮาเฮาออกตรงคือเบื้องบนเขาสั่งเฮาเรารู้ตัวเราดีว่า เฮาก็เป็นคนร้องเพลงเสียงบ่ดีเฮาเป็นคนที่อ่า
อืม
ไปคือคือเขาเบื้องบนเขาอาจจะสั่งเรามาส่งเรามาเป็นผู้บริหารมาเป็นนักร้องโดยตรง
บ่ มีเป็นความรู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มเริ่มมื้อนั้นไปนำกันเฮาไปไสก็มาว่าพี่เพชรสหรัฐโทรมาหาแหม
ครับ อ่าอ่า
นั่นล่ะนั่นล่ะเอาดีใจเด้เริ่มดีใจในในป้าคนระดับปานนี้
นั่นละนั่นละ นี่ลี่ครับบอกมัน
เอาก็เอาก็เอาครับแม่แม่นขับมา
นี่ลี่ครับมันบ่เออกันนางมั่วจันทินมั่วจันหนังอยู่ข้างหลังอยู่ซื้อไอ้เราโทรมาว่าเมามันบ่
นั่นล่ะผ้า นั่นล่ะนี่อยู่ซื่อๆน่ะ
เราเมาตัว
แล้วโทรมา
ว่าเสียโยนเพลงมาให้ไอ้บ่ได้ไอ้แต่งเพลงให้บ่ได้แล้วสี่ปีแล้วนั่นน่ะ
อืมเออ นี่มักจังซี่มักว่าหนึ่งบ่ได้คิดว่ามีสินจ้างแม้แต่บาทเดียว
<coughs> แม่นเงินบาทเดียวก็เอาค่าดนตรีปกติคือ
อืม
สองสาม หมื่นหมดเด้
คนนี้คนนี้
แล้วไปร้องใส่อีกเด้
แม่นเด้
ค่าเพลงอีก สามสี่ห้า
พูดน่ะ
หมื่นหมดเด้แต่คนที่เอากันน่ะ
เอ้าเขาเรียกว่าอ๋อแม่นหยังวะเพชรสหรัฐเราปลื้มใจเราถือใจยังน้ำโจรอ๋อเราคือโทษแต่ว่า
อืม นั่นแล้ว
ก็เลยว่าเด้อถ้าเบิ่งเด้อมันสิมีมาเรื่อยๆมาเอาแป๊บเดียวเด้บ่กี่มื้อเด้เฮาไปไสมามื้อนั้นเหรอ
นั่นแล้ว
ไปเอารถแห่ไปเบิ่งรถแห่ไปหยังนี่
โอ้ยก็ไปเรียนมาตะบ้านไผ่แม่บ้านอาจารย์ อยู่เรียนอยู่บ้านไผ่ไหม
อุ้ยไปเล่นบ้านไผบ้านจอนชัย
เออบ้านลูกหลานอาจารย์สนชัยน่ะ
อืม เออนั่นล่ะมื้อนั้นล่ะบ่โดนนี่
ที่ฝนลิ้นน้ำเศร้าแล้วก็เรียนต่อนั่นน่ะ
แม่นบ่โดนนี่อาทิตย์ที่แล้วดิ
เอาก็บ่โดน
อาทิตย์ที่แล้วบ่แม่นดิ
แล้วทุกอย่างมันประจวบเหมาะทุกอย่างฟ้าลิขิตเพื่อไอ้เพชรวาน่ะ
เนาะมันก็เริ่ม มันลั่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 นมาแบบลั่นลั่นลั่นให้เฮาแบบที่ว่าเอาอีหยังว่าคือสิเร็วขึ้นขนาดนี้ปานนี้
อ่า
ก็เรียกว่าโอ้นี่หยังก็คือว่าล่ะด้วยบุญบารมีคือว่าล่ะโดยคุณงามความดีของเฮาล่ะที่เฮาสร้างมาล่ะ มันก็เลยกลายเป็นหนุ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 น
สุดยอด
หนุนเฮามาเรื่อยๆก็เรียกว่าป้า ฟังแต่ว่าฟังฟังแล้วก็ฟังมานี่ว่าเปิดแต่เพลงอย่างนี้มาเฮ็ดคลิปอยู่นี่ลูกน้องก็คือกันได้ฟังอะป้ามันคือม่วนอยู่บ่เซาว่ะ เปิดแต่เบิ่งได้รุ่นกันมันสิติดติดติดจำนึง
ตอนนี้รุ่นใส่หนึ่งมาแรงดูดิ
นี่รุ่นแล้วเด้อนี่
ตอนนี้ลุ้นใส่หนึ่งมาแรง
รุ่นรุ่นรุ่นเอารุ่นช่วยกันพี่น้อง
ตอนนี้ยังสองมาแรงอยู่
ยังสองมาแรง
แล้วก็โอ้บ่คิดบ่ฝันเลย
เนาะ
คือในประเทศเลยนะครับนี่แล้วก็เพียง
ในประเทศไหม YouTube ไหม สุดยอดเลย
มีเจ็ดสิบล้านกว่าล้านช่องนะนี่
ประเทศไทยเนี่ย
แมนเจ็ดสิบกว่าล้านช่อง
เจ็ดสิบกว่าล้านแต่ว่าเฮาอยู่อันดับสองกันบ่นี่
อันดับสองในประเทศเลย
พี่น้องก็คือว่าบางคนอาจสิฟังบ่บ่เข้าใจว่าติดมาแรงมาสองมาแรงสามมาแรงแต่ว่าให้เว้าจังซี่สั้นๆคือว่า
เออหรือไล่กันเพียงนี่คืออันดับนี่แมนเบิด
อืม แม่น ก็คือเว้าสั้นๆก็คือว่า YouTube ในประเทศไทยเนี่ยติดอันดับสอง
อ่า แมนครับ
ติดอันดับสองมันบ่ธรรมดาตัวใดก็จักช่อง
ในประเทศเจ็ดสิบล้านกว่าช่อง
เจ็ดสิบล้านนี่ครับบ่แม่นเจ็ด เจ็ดสิบช่องนี่ครับพี่น้อง YouTube เจ็ดสิบล้าน คนหนึ่งคนหนึ่งเฮ็ด YouTube เกือบหมดทุกคนนะครับ นี่แหละพี่น้องคนเฮาเนาะป้ากินดีนำเอาคือว่ามีเนี่ยอย่างมากิน
เนื้อย่างแปดสิบชุดวันนี้
แปดสิบชุด
ตามคำมั่นสัญญาพร้อมครับแมวล่าทีมบาวผู้ไทยครับ
นี่ ที่เอาแมวล่าทีมบาวผู้ไทยมากำลังเตรียมนะครับพี่น้องนี่กำลังเตรียมสถานที่แมวล่าทีมบาวผู้ไทย
แม่นะครับ อาจารย์แม็กกี้ก็มาแล้วนี่แหละอาจารย์แม็กกี้ที่ขาดว่าได้ก็คือ
นี่ นี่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 
อาจารย์แม็กกี้ก็คือทำแบบว่ามันเป็นแผนการตลาด แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคือ
แม่น
คือคือต่างคนปูทางไว้
จะจบ แมน
มันเป็นดวงเสริมกันนะทุกคนเสริมกันเมื่อทุกคนดีเบิด
พ่อ พ่อแม็กกี้ครอบเวอร์มาแรกได้ร้องครับเกลือนเนื้อใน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 สตอรี่
โอ้กับแม็กกี้นะผู้เปิดปฐมฤกษ์ไว้เพราะว่าเขาก็บอกเนาะมันเป็นแผนการตลาดที่เขาคิดไว้พอ
เออนั่นแหละ เออ
ครับแล้วก็ดวงทุกๆอย่างที่มันประกอบกันนั่นแหละ
เนาะ ครับพอมาเห็น เอ็ม วี ออกป้าจนมาป้าบ่ได้เบิ่งบรรยากาศเพลงแบบนี้จังซี่ แนวนี้จังซี่มาโดนแล้วเด้ เอาจังไดก็ดีพี่น้องติดตาม
ภูมิใจว่าสิได้ขับรถในซุปตาได้ไหมเนี่ย
รุ่น เอาก็ภูมิใจแล้วเนาะฮะว่าเนาะได้ขับรถให้ป้าถึงบ่ได้ทางนี้นี่ขนาดเฟียส่วนตัวพ่อใหญ่ลีก็บ่ได้อยู่ซื่อๆหมดมือแสดงความยินดีมาทางนี้บักหลายจนตอบแชทเพิ่นตลอดว่า ยินดีน้ำบอสน้ำเด้อนี่ล่ะเพิ่นว่าคนดีเฮ็ดหยังลงไปมันก็ ดีเพิ่นว่าหลาย หลายท่านหลายคนเนาะพี่น้อง เอาขอให้ปังๆต่อไป อยู่น้ำกันไปสู่กันไปเฮา
ต้องเมืองแย่งกัน
เบิ่งแย่งกันอยู่น้ำกันนี่ล่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดว่าผมผม
ดีใจมากเลยน้ำตาซึมตลอดเพราะว่าเฮาเห็นแล้วมันซึ้งใจเด้ ภาพออกมาเนาะ
จากเขาเอาตรงคือเขาเห็นบอกคนเดียวโอ้ยขนาดบอกไอ้เพชรก็บอกว่า
เออ
ไอ้ไปทำไม่ต้องมาโยนเพลงให้ผมผมเสียงก็ขี่นี่แม่
ไป นี่นี่นี่บ่ได้ยินอยู่เออเมื่อเขาแล้วนุ่มโจออกนุ่มโจก็ว่าดิ
เนี่ยบอกตลอดเลยเนาะ ต่างเลยโอ้ยไอ้ผมเสียงก็ขี่นี่เนี่ยคือที่เอามาเอาเออตุเล่าเล่าเลยเออ
เออ
เสียไอ้หลดนะนี่
เออเออ
เสียไอ้หลดเพชรสหรัฐแล้วว่ะ
เออ
เออเสียไอ้หลดแล้วว่ะแม่
ได้ยินอยู่นุ่มโจว่าเออ
แสดงว่าคือฟ้าลิขิตอิลิ
นุ่มโจว่าข่อยเสียงบ่ดี
เออแต่ว่าบัดสุรู้แล้วมาหูที่แล้วมาไอ้เมานะมือนั่น
เออ เนี่ยมี
เมาเนี่ยคือฟ้าลิขิตอยู่ซื่อแล้วคือมาย้อนเพลงให้เฮาจังซี่แล้ว
โอ้เมาก็จะแต่ว่ามันก็เมาแม่งก็เมาแต่ว่าในใจแล้วก็ลึกๆอยู่ตะใดคือคนเฮาประทับใจกันนะความหมายคือเฮาไปงานหยังเล่าพวงปีใหม่
อืม
นั่นล่ะเราประทับใจหัวหน้าประทับใจบอส
สุดยอดเอ้ากระใจว่าใจเจ้าก็ไปว่าแม่นติมื้อนั้นเฮาไป
ใจ เอากลับไปก็ขับรถให้เนาะ
ว่ามื้อนั้นสกลนครไหม
ก็มือแล้วล่ะก็ขับรถให้เนาะ
ก็นั่นแล้วหนาวๆเย็นๆนั่นน่ะนั่นล่ะคือใจแรกใจไหมเฮาขนกันไปเต็มรถตู้นั่นไป
เออก็หนาวๆไป เออกันนั่นล่ะเฮาก็ไปไปโดยที่ว่าไม่มีค่าจ้างคือกัน
ไม่มีการจ้างคือไปด้วยใจที่จะไปว่าไอ้แล้วโทรหา
เออ เออ เออแต่ยินหัวหน้าว่าห
เฮาก็เลยโอ้ยั
วหน้าก็บอกลูกทีมมาลูกน้องไปนำกันว่าบ่มีเฮาบ่ได้จ้างเด้อเฮาเพิ่นบ่ได้จ้างเฮาเฮามา
เมียน
อืมก็ได้บอกกันมื้อไปนำกันมื้อนั้น
มีหาแสนแล้วจังครับ
นั่นเห็นบ่น่ะจัก
โอ้
เอาผมว่าถ้าครบยี่สิบชั่วโมงมันสิบ่ ล้านล้านแตกอยู่บ่ ล้านรุ่นล้านแตก
ไหลเรื่อยๆเด้อ
สาธุ
พี่น้องครับแค่เรื่อยๆเมืองเรื่อยๆครับ
อืม
ห้าแสนเลยไหมผมตั้งเป้าไว้ว่าเพลงนี้เด้อสมมติว่าติดจริงๆหรือถ้าคิดว่าดังจริงอันนี้เขาบอกในใจเขาเนาะ
เออเออว่าน่าจะประเทศ
ถ้าว่าดังจริงอ่ะขอหนึ่งวันห้าแสนวิว
หนึ่งวันห้าแสน
หมู่บ้านก็บอกกับเบาผู้ไทยก็บอกสิเด้อ
เอามันตั้งแต่พอคนหนึ่งวัดหน่อยดิ
โอ้ยสิบเอ็ดชั่วโมงนี่เพิ่งขึ้นสิบเอ็ดชั่วโมงไม่ห้าแสนเลยไหมจุนเมื่อวานจุนเห็นป่ะ
เนี่ย เนี่ย อืม
เมื่อวานเขาบอกกันเนาะเห็นว่าไอ้ว่าหนึ่งวันห้าแสนวิวเนาะ
ว่าท่านได้ครบวันอยู่
อันนี้สิบเอ็ดนี่สิบเอ็ดชั่วโมงหนึ่ง
สิบเอ็ดชั่วโมงครับวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
โอ้ นี่สมกับที่แบบว่าสมกับที่ว่าอ่า เออดังทั้ง TikTok
เออ
มันเกิด TikTok แล้วจังซี่
เออ
เอาเบาลีนี่แหละที่เหมือนเบาลีเบาลีเพิ่นมันก็ร้องเนี่ย
<laughs> ติดหูติดตาติดปากคนไปหมดแล้วครับพี่น้อง
เออ
ก็คือ
โอ้เลียเลียเสียเลียเสีย
จบแบบเท่ๆนี่ไหมเดี๋ยวนี้ร้องได้เบิด
อืม
คนร้องได้เบิดแล้ว ร้องได้เบิดประเทศไทยแล้ว
บัดนี้ เพิ่นว่าหยังบัดนี้ที่ว่าฟังเนาะจังไอ้จอนนี่เพิ่นโพสต์หรือนายห่างสิงห์ก็แชร์ให้แล้วก็ ที่ขาบ่ได้แหละพี่น้องแช่เชื่อนี่แหละโอ้บรรดาเพื่อนพ้องน้องพี่วงการเดียวกันแล้วก็
อ่า เนาะเนี่ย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 
เอฟ ซี สาวน้อยนี่แหละผู้ผลักดัน
นี่ปลื้มใจดีใจน้ำครับเนาะพี่น้องเฮาคือหอมนี่เฮาดีเดียวเนาะ
เพิ่นว่าเพลงแบบนี้มันบ่ได้ฟังโดนแล้ว
อืม เออ
บ่ได้เห็นโดนแล้วบ่ได้ฟังโดนว่ามีแต่เพลงอินดี้สมัยใหม่
เออ
เพลงแบบนี้ก็คือจังนำเสียงนุ่มโจลอกสไตล์คือพูดแล้วว่าสิว่าแบบเพลงนี้ก็คือพวกแดงจิตรกรซักผู้เวียงหยังซี่แม่ที่เก่าๆตัวนั้นน่ะเพลงแบบนี้มันบ่ได้ฟังโดนแล้วมันหายไปโดนลูกทุ่งอีสานน่ะมันหายไปโดน
เออ เออ แม่น
นี่แล้วเพลงนี้มันสอดขึ้นมาบัดนี้
เออสอดเข้ามา
เออ
ในจังหวะนี้
แม่น คือว่ามันโอ้
สุดยอดเลยครับพี่น้อง เอา รุ่นครับพี่น้องรุ่นรุ่นกันไปแล้วก็ช่วยหนุนกันไป ให้ติดหนึ่งมาแรงมึงดู ว่าจะเป็นยังไงยังนี้อยู่สองมาแรงอยู่ครับพี่น้อง
สองยังสองอยู่ครับรุ่นครับ
ยังสองอยู่ครับเอา
นี่นี่ตอนนี้มึงมาเขาจะจัดอันดับอยู่นี่สมมติว่า
ใช่
YouTube เป็นบ่
เออ
เขาจะจัดอันดับอยู่นี่นี่คำว่าสำรวจตะกี้มันสิมีมังยอดนี่นี่
เออ
มันนี่สำรวจนี่ นี่หนึ่งถึงห้าสิบในประเทศเขาจะจัดอันดับ
อ๋อจัดมาทุกวันเลยนะ
ทุกวัน แมนตอนนี้ของหมอป่าหนึ่งวันผ่านไปแล้วเจ็ดแสน
อืม
บัดนี้เขาเพิ่งขึ้นสิบเอ็ดชั่วโมงนึงนี่
สูสีตึน สูสีตึน
นั่นแหละเขาสิบหัวแต่สิบเอ็ดชั่วโมงนึงบัดนี้
ของสีเป็นของของเจ้าเขาเจ้าหนึ่งวันเจ็ดแสน
เขาเจ้าหนึ่งคือเจ็ดแสน
แต่ว่าเฮาสิบเอ็ดชั่วโมงหกแสน
แมนห้าแสน
ห้าแสนอ๋อ
เอาแม่คือเขาเจ้าผ่านไปแล้วแม่หนึ่งวันแม่เจ็ดแสนหายไหม
อ๋อเนี่ย หนึ่งวันเจ็ดแสนหนึ่งเฮาหนึ่งวันก็สิบ่ล้านแตกอยู่ติ
เอา
อ๋อ
สิบเอ็ดชั่วโมงเองเอาเนี่ยมีลุ้นหนึ่งมากมีลุ้นหนึ่งมาแรงมากๆตอนนี้
เออสาธุ
อันดับหนึ่ง
ครับ
ในประเทศ
เอาเลยพี่น้องนี่เอาเอาไปเบิ่งว่าจะเป็นยังไงนั่นครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้อง
ช้างต่อไม่พี่ได้พูดก่อน อ่าขอต่อไม่
ทุกสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้สำหรับนี้สักก่อนนะพี่น้อง
บอกพี่น้องดันช่วยกันอย่างนี้พี่
ครับพี่น้องเด้อจังไดก็ดันซอยกันเด้อพี่น้องเด้อทาง YouTube เรา ทางแฟนคลับทาง เอฟ ซี สาวน้อยเท่านั้นแหละฮะเราคนก็ว่าทักมาหามันค่อยเปิดมื้อนี้ว่าแม่นร้อยรอบแล้วติพะนะฟังแล้วมันม่วนฟังแล้วมันซึ้งมานะ ได้น้ำเสียงแล้วก็ได้เบิ่งมิวสิกแล้วโอ้ยภูมิใจหลายปะนะทักมาหาหลายคนเอาครับพี่น้องซอยๆกันดันเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้ชมนี้สักก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ